บรรยากาศครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องสวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลยครับพี่น้อง วันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องวันนี้บ่าวสัญญา พาพี่พาน้องวันนี้ครับ ไป เอาลำไยมาค่ายครับพี่น้องลำไยอยู่ให้บ่าวสัญญานะครับมาค่ายครับมื้อนะครับสวัสดีตอนเช้าเลยครับพี่น้องเลย มากับบรรยากาศ การไปให้ไปส่วนอย่างมื้อเช้าครับมื้อนะพี่น้องเอ้ย เอาครับ ไปให้ไปเอาลำไยมาค่ายครับมื้อนะพี่น้อง ไปครับเบื้องนำกันครับ เป็นอะไรครับมื้อนะ ครับบรรยากาศอย่างมื้อเช้าครับ ก่อนออก การก่อนไปให้ครับพี่น้องมื้อนะ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาไปให้ครับพี่น้อง เอาลำไยมาค่ายครับมื้อนี้ ครับ บรรยากาศก่อนออกไปให้ครับ ยามเช้าครับ บรรยากาศครับ เช้านะครับพี่น้องเอ๋ย เส้นทางไปให้ครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง หมดแล้วครับให้บ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย นี่มาเอาลำไยไปค่ายครับพี่น้อง ครับ แล้วครับ ครับ โอ้กำลังออกดอกครับพี่น้องเอาลำไยอยู่นี่ครับต้นข้างเคียงนี่ครับ ลำไยบุไรต้นหรอกครับต้นหนึ่งครับเอาไปค่ายครับพอได้เงินซื้อกับข้าวกับน้ำครับพี่น้อง ครับ ให้แล้วครับ มากับแม่ครับมาเนี่ย นี่ครับ พี่น้องลำไยมาเอามื้อนี้กันเลยครับพี่น้อง ให้บ่าวสัญญาครับดกอยู่ครับ ประมาณต้นหนึ่งนะครับได้ประมาณ40-50 โลนะครับพอได้ซื้อกับข้าวครับ ครับ ลำไยปลาไข่ครับมื้อนี้พี่น้องเลย ลำไยมันพี่น้องเลย หักเอาเลยครับ ใบ งา
หาถุงมือมาหา
เอียง
ถุงมือ
เอียง
ถุงมือ ถุงมือจังบ่มีแล้ว
หูมือละนำแบบนี้ ครับพี่น้องหักกับแบบนี้เลยครับพี่น้องเอ้ย หักเป็นงามเลยครับ หักคอยจังลิใบครับพี่น้อง หักไปกองไว้ก่อนครับ เนื้อครับมาหักลำไยใส่บ่าวสัญญาครับพี่น้อง นะครับ อ้าวครับ ลำไยไปค่ายครับพี่น้องเมื่อนี้ครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นรับซื้อกันกิโลละ14 บาทครับพี่น้อง หักไว้นะครับ ครับพี่น้องให้แม่หลีใบครับบ่าวสัญญาก็หักอยู่ต้นครับพี่น้อง ครับแม่กำลังหลีอยู่ครับ ใบลำไยครับเมื่อนี้เอาลำไยไปค่ายครับเมื่อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาไม่โค่นนะมาโกงลงก็ดีแล้วอยู่ได้ฮะ โค่มันไรนะฮะตัดไหม ฟันลงรถหานลง หานลง หานลงค่อยหานลงให้ดุลงดุลง
งานนี้กันวะเนาะ
ขึ้นได้บ่นะ มึงปุ๋ยหารกันหารขึ้นบ่ได้อะ
ขึ้นต้นนั้นก่อน งานนั้นก่อน
หารลงงานน้อยๆน้อยๆนะ มึงปุ๋ยหารหารบ่เป็นนะ ไม่ได้ความ
อัน ไป ผ่านหน้า ไป หมาย
โดนเบิด
เอ๊ะมีบ่เข้าแต่ทำนี่ฮะ มันเดือยเนาะ
โดนเบิดเอ้ยบ่ได้ความเฮียอย่าเฮ็ดฉะนั้นมึงปุ๋ยไปเอา
เฮ็ดเที่ยวอ่ะ
เฝ้าหานเฮียเรากูเอากัน ปุ๋ยไปโกงเอาใส่กระตานะมึง มารีไป มึงกูเอา โดนให้หมดนะ
ครับบ่าวสัญญาก็ได้ขึ้นไล่แล้วครับพี่น้องบ่าวสัญญารีใบกันครับนี่ครับ หักเขางามนะครับพี่น้องเอ้ย รีใบ รีไหม ไว้บ่
เอาไม่เป็นไร
งาเป็นกลางเป็นพวง เขาได้เอาเขานะ
ได้ดอก นั่นคือหลวงหกคือโดนได้อยู่ดีๆอะนะ
โอ้ย ขึ้นบ่ได้อะ
ไปจนได้นะ มันก็ได้หลายแล้วดิ เอาอีกนะเนาะ ดีแล้วก็เขาก็หาเราอีกก็จะชาวหานเลย มาเก็บมาเอาไป
ใบออกตรงนี้ครับพี่น้อง ดีออกครับ นี่ครับ มันเป็นเต็งครับเป็นพวงครับ มักลำไยครับมักลำไรอื่นนะครับบ้านเราสัญญาครับไล่ขั้นตอนครับ นี่ครับดีออกครับใบครับ ขึ้นมาก็ได้มาดีใบครับแล้วก็ไปแต่งมัดครับพี่น้องเอ้ยลำไยอ่ะ ไว้เป็นลำไยงามอยู่ในตลาดนะครับโอ้ย พี่น้องได้เห็น พวงมันพวงนะครับนี่ครับขั้นตอนครับ อันนี้เขาซื้อกันกิโลละ14 บาทครับพี่น้องแต่งแล้วนะครับบุเพงครับใหญ่ครับ มาส่วนครับ อ๋อครับพี่น้อง ดึงใบออกให้หมด นะครับ ใบออกก็เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เราจะไปมัดรวมกันครับ พวงครับ ครับพี่น้องนี่ครับลำไยขึ้นมือนี้ครับพี่น้องเอ๋ยเฮียครับ ใน สาม ตะกาครับพี่น้องสามตะกา ต้นเดียวครับนี่ครับ ลำไยต้นนี้ครับ เดี๋ยวไปมัดอยู่บ้านเขานะครับพี่น้องเอ๋ย ครับ ในท่ามตะกาครับนี่ครับ ยาตาครับนี่ครับ คือว่าดกอยู่ครับใหญ่ ต้นนี้ก็ได้พี่น้อง บ่าวสัญญาขออนุญาต ขึ้นลำไยใส่รถกันเด้อครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งบรรยากาศการมัดกันอยู่บ้านเท่านั้นครับพี่น้อง เบิ่งชมกันอยู่บ้านเท่านั้น การมัดลำไยครับ ครับลำไยก็ขึ้นรถแล้วแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ลำไยมือนี้ครับตัดได้ครับที่ท่ามตาสีตาอยู่ครับ หน้ารถก็มีอยู่ครับพี่น้อง นะครับไปครับไปเบิ่งบรรยากาศการมัดกันอยู่บ้านนั่นแหละครับพี่น้องเอ้ยกลับบ้านก่อนครับ ครับพี่น้องบ่าวสัญญาก็ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องนี่ครับ บ้านแล้วครับแต่งอยู่ตารางบ้านของเนี่ยครับพี่น้อง ครับลำไยครับ บ่าวสัญญาขออนุญาต ทีกันนะครับพี่น้อง ตาใหญ่นี่ก็เฮเลยบ่แม่ ครับพี่น้องนี่ครับแม่กำลังแต่งอยู่ครับพี่น้องเลย นะครับบ่าวสัญญาพาเบิ่งการมัดลำไยครับมัน นะครับ มัด งามครับมีเห็นอยู่ในห้องตลาดนะพี่น้องเอ้ย ปล่อยเป็นลำไยเลยครับ บ้านบ่าวสัญญาเอิ้นมักลำไรครับบ่แม่นลำไยครับพี่น้อง หลายขั้นตอนครับพี่น้องก็ได้กินครับก็ได้ขาย ครับ ใส่รวบใส่กันครับ ครับ มัดครับพี่น้อง มักลำไหลบ่แม่นมักลำไยครับพี่น้อง ก็ได้ขายครับหลายขั้นตอนครับ ตัดแล้วก็มาลิใบแล้วก็มาแต่งงานแล้วก็มามัดครับพี่น้องเอ้ย ครับเรียบร้อยครับ หนึ่งพวง พวงหนึ่งก็ประมาณ1 กิโลนะครับพี่น้องนะครับ ครับ งามครับพี่น้อง ใหญ่ที่เห็นอยู่ในท้องตลาดนะครับพี่น้องเอ้ยครับ งามครับ
นักขวางกาที่จักเนี่ยจำนวนกิโล
ฟองละ โลนึงเนาะมี
โลโลโลละโลไป
นี่เป็นมักลนเลยครับพี่น้องมักลนก็ได้ค่ายครับพี่น้อง ซื้อราคาครึ่งกันกับ พวงครับคัน ซื้อ14 บาท15 บาทกันนี่ประมาณราคาครึ่งกันครับ7 หรือ 8 บาทครับพี่น้อง นี่ครับ ค่ายเบิดครับลำไยครับ แม่กำลังมัดอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องลำไยก็มัดเสร็จแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับเดี๋ยวบ่าวสัญญาพาไปค่ายครับค่ายครับกับพ่อค้าลุมนะครับส่งครับ มัดตั้งแต่4 โมงเช้าครับ <laughs> นี่ก็4 โมงแลงนะครับพี่น้องเบิดมือครับนี่ครับได้สำนี้แหละครับ ลำไยครับ แม่ก็เก็บมักหล่นอยู่ครับครับ บ่าวสัญญาพาไปค่ายครับ บ้านไอ้ตุนนะครับ ครับพี่น้องนี่ครับ วงหลับซื้อ ลำไยครับพี่น้องนี่ครับ นี่นะบ้านเฮาเกครับ เฮาเกก็กำลังมัดอยู่ครับครับลำไยครับ เฮ้ย มัดงามๆครับ ซื้อกิโลละเท่าไหร่ยี่ติ๊กเดี๋ยวนะ ฮะ
โอ้15 บาท
15 บาทบอกก่อนยี่ติ๊กไปนะครับ นะครับ กล้วยก็มีเนาะ อีติ๊กซื้อกล้วยเขาบอก กล้วยก็มี ครับ มึงรับซื้อครับพี่น้อง กิโลกรัมละ15 บาทนะครับ จะลำไยครับพี่น้องเลย โอเคก็มาแล้วครับนะครับ บ่าวสัญญาค่าย ลำไยกันครับ นี่ครับ
ไม่จะต้องอยู่
ครับพี่น้อง ยกลำไยไปค่ายกันครับพี่น้องเลย
เห็นลำไยเป็นไม้เกี้ย
22ติ๊ก
อ้าวตัว ทางกระตากันบ่ เอาตรงนี้สกันพี่น้อง
อันนี้
เดี๋ยวมันวางไปได้เดี๋ยวแป๊บนึง วางแล้วลบ
กินแล้วเป็นไม้
ยิบมือเว้นมือบ่ได้ออก
อืม
หักไว้มาได้ไหม
ผัก
โอ้มือนั้นยิบ
อ่ะ
คนทำว่ามิ่งมันปักยิบอันจะเป็นนะ
ว่า
มันทำว่า มือน่ะมันทำว่ามือมันตกอันนี้น่ะยังเมื่อคืนนะ
หำเดี๋ยวสามแถวบริยศ
โอ้ยมิ่งนะหักว่ามันมักยิบจะเป็น
กี่เตเวน
เป็นบ่ไม่ได้ไป
อ่ะ
ไปให้ของผู้เห็นที่
ที่เซลเลี้ยวส่งกุ้ง
ลอยเดียวเลยไม่ได้เขียนบิ
คิดเห็นเลยคิด เกิดตอน เมื่อเกิด
พี่น้องรับเงินจากเขาเกกันครับ ได้61 โลครับพี่น้องเลย ขึ้นใหญ่มื้อนี้ครับ
ขึ้นเองมาเอง
ครับสรุปค่ายลำไยมื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้องได้1,000ครับ1,000พอดีครับ ค่าแฮมให้บาทหนึ่งครับพี่น้องเลย ครับลำไยครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคกำลังขึ้นอยู่ครับโอเคครับไปส่งเลยครับนี่ครับตลาดเลยครับ
ขอนแก่นไปขอนแก่น
ไปขอนแก่นครับลำไยสุดนี้ไปขอนแก่นเลยครับพี่น้องเลย นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มียังไรครับพี่น้องวันนี้บ่าวสัญญาก็เอานี่ครับบรรยากาศ การตัดการมัดลำไยการค่ายลำไยมาฝากพี่ต้นน้องครับ การใช้ชีวิตแต่ละมื้อของบ่าวสัญญาฝากพี่ต้นน้องครับ มาไกลทักใจกระแชร์นะครับกดติดตามให้บ่าวสัญญาด้วยครับ ให้บ่าวสัญญาเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ไว้จบคลิปนี้ก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับคลิปหน้า